สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมา To Go สถานที่ใกล้ๆบ้านค่ะ เรียกง่ายๆว่าทะเลน้อยดีกว่าเนาะ <laughs> เป็นแม่น้ำเป็นเหมือนสระน้ำที่ใหญ่มากๆเลยนะคะ แต่ที่เห็นขาวๆไกลๆนั้นก็คือทะเลน้อยๆนะคะ เป็น เป็นหาดเล็กๆ เราพาทุกคนชมบรรยากาศก่อนเนาะ
We're sitting here at the Macumba Music Festival near Amsterdam. Huh? So, taking our coffee and a little cola here, looking at the beach, little small beach.
คุณเขาก็บอกว่านั่งจิบกาแฟ ชมหาดเล็กๆนะคะ ทะเลน้อยๆ <laughs> แล้วก็ได้ยินเสียงงานดนตรี festival คุมปาที่ใหญ่มากๆเลยค่ะ เสียงดนตรีนี่ทำให้คุณเขาน่าอยากพาทุกคนเข้าไปชมบรรยากาศว่างั้นค่ะ คุณปั่นจักรยานทันทีเลยนะคะ พาทุกคนเข้าไปชมงาน แต่ว่าแตนแตรน <laughs> ที่งานนะคะ เขายังไม่เปิดค่ะ เขาเปิดวันพรุ่งนี้ ทุกคนก็เลยอดกันเลย แต่ว่า Book to Go จับภาพบรรยากาศนะคะ นี่คือที่เขาจัดเตรียมไว้ก็มีที่จอดจักรยานสำหรับทุกคนห้องน้ำอะไรเขาเตรียมเรียบร้อยเลยนะคะ นี่คือบรรยากาศนะคะ ภายในงานให้ทุกคนได้ชมกันหลังจากเก็บภาพบรรยากาศนะคะ งานดนตรี festival มาฝากทุกคนแล้วนะคะ Book to Go ก็ขอเวลาไปพักผ่อนก่อนเนาะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีค่ะ